สวัสดีครับ ผมต้นธนสิทธิ์นะครับ ในรายการเปิดห้องซ้อมวันนี้นะครับ ต้นก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง The Soul Room นะครับ เป็นช่วงชีวิตแล้วก็ดนตรีของผมต้นธนสิทธิ์ครับ
อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ
ตัวตนของต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่านิสัย หรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือจะเป็นคนง่ายๆครับ เป็นคนสนุกสนานชอบสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูง ชอบอยู่กับคนเยอะๆ ชอบรู้จักคนอะไรเงี้ยครับ แรงบันดาลใจในการที่เข้ามาทำงานตรงนี้นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะต้องเป็นนักร้องหรืออะไร เราก็เหมือนเด็กทั่วไปก็อยากจะเป็นหมออยากจะทำอะไร แต่พอ ดำเนินชีวิตไปสักพักหนึ่งก็จะรู้ว่าการเป็นหมอมันไม่ใช่ตัวเรา ต้นไปค้นพบตอนที่เรียนแลกเปลี่ยนครับ คือเราไปอยู่ที่นู่นแล้วเรามีอิสระในการที่จะทำอะไรมากขึ้นเราได้มีโอกาสที่จะเลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้ที่เราชอบ ต้นก็เลยเลือกเรียนร้องประสานเสียงก็คือไปอยู่ในวงร้องประสานเสียงของที่นู่นแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆ เรามีความชอบ เรารักในสิ่งที่เราทำมาก คือเรารักการร้องเพลงมาก มันกลายเป็นอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุข แล้วก็เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุด เราก็เลยแล้วทำไมเราไม่ยึดในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข แล้วก็เราชอบด้วยมา เป็นอาชีพที่เราจะทำซะเลย สไตล์เพลงที่ต้นชอบนะครับก็แนวก็จะเป็นเพลงพวกเพลงโซลเพลง R&B เพลงแจ๊สเพลงบลูส์เหตุผลที่ชอบดนตรีพวกโซลเนี่ยนะครับก็ จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราเคยไปอยู่ที่อเมริกาคือเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเราคลุกคลีกับเพลงพวกนี้โดยบังเอิญก็คือเรามีเพื่อนเป็นคนผิวสีอยู่พอสมควรแล้วก็เขาก็ได้นำพวกเพลงเหล่านี้มาให้เราฟังเราก็รู้สึกว่าเส้นเลือดมันกระตุกมันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่าง อยู่ข้างในที่มัน พอฟังแล้วมันใช่อะไรเงี้ยครับจากนั้นเราก็จะเสพเพลงพวกนี้มาโดยตลอด
มีคำ เป็นพันที่เก็บไว้ มีความในใจไว้ให้เธอ
เสน่ห์ของเพลงโซลน่าจะเป็น
เก็บมันมานานรอแค่เพียงวันเวลา
ในเรื่องของ สัดส่วนดนตรีในเรื่องของ groove
วันที่เธอ
แล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องของเครื่องดนตรีที่ใช้ด้วยครับเขาจะค่อนข้างใช้ดนตรีสดก็คือจะเป็นพวกเครื่องเป่า
ฉันก็ไม่รู้
พวกดับเบิลเบสหรือเครื่องสายอะไรต่างๆก็คือจะไม่ค่อยมี sound อิเล็กทรอนิกส์มากซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเสน่ห์ของเพลงโซล
ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้นคำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบาย
ความฝันหรือแนวทางในด้านดนตรีที่ได้ทำมาก็ถือว่าพอใจมากๆแต่ว่า มันก็ยังมีอีกหลาย step ยังมีเส้นทางเดินต่อๆไปคือเราก็อยากจะนำเสนออะไรที่ออกมาอาจจะเป็นตัวเรามากกว่านี้หรือว่า เป็นแนวทางดนตรีที่ชัดเจนขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเราด้วยครับสำหรับงานเพลงที่ตอนนี้นะครับก็มีซิงเกิลออกมา2เพลงแล้วก็คือเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนแล้วก็เพลงจักรวาลนะครับซึ่งทั้ง2เพลงเนี่ยจริงๆแล้ว base มันก็คือจะเป็นเพลงป๊อปนี่แหละแต่ว่าคือมันจะไม่ได้ป๊อปจ๋ามากมันจะยังมีความเป็น soul มีความเป็น R&B มันจะมี groove ของเพลงพวกนี้แฝงอยู่ซึ่งก็มันก็เป็นตัวเรา
แรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ
สำหรับการซ้อมดนตรีถ้าก่อนที่จะมาเป็น AF เนี่ยคือตัวเราเองจะ ร้องเพลงจะเล่นดนตรีอยู่ที่มหาลัยอยู่แล้วก็คือที่ธรรมศาสตร์ก็คือที่ชมรม TU Folk Song ก็เราก็จะได้ร้องเพลงเกือบทุกวันเลยครับก็คือได้ซ้อมได้ออกงานตามมหาลัยบ้างมีงานรับเพื่อนใหม่รับน้องใหม่ก็ยังได้ซ้อมอยู่ทุกวันแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีเล่นละครเวทีด้วยก็ยังในเรื่องของการร้องเพลงก็ยังได้ทำอยู่ครับ ไอดอลในการทำงานชอบเอมี่ไวน์เฮาส์เราชอบในผลงานของเขาแล้วก็ชอบแนวทาง ชอบวิธีการร้องคือทุกคนทำเพลงร่วมสมัยหมดแต่ว่าเอมี่ไวน์เฮาส์ก็เป็นคนสมัยนี้แต่ว่าเขายังมีความคิดยังมี แนวดนตรีอะไรที่เขายังชอบซึ่งก็คือเป็น soul เป็นแทบเป็นในยุคก่อนๆเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็ยังสามารถ นำเสนอออกมาได้แล้วคนก็ชอบด้วยนี่เป็นสิ่งที่เราชอบในตัวเขามากอะไรเงี้ยครับ list เพลงที่เลือกมาในวันนี้นะครับก็มีเพลงของตัวเองด้วยแล้วก็มีเพลงของศิลปินท่านอื่นๆที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพลงที่เรา ชอบอยู่แล้วแล้วก็อยากจะร้องอยู่แล้วด้วยแล้วก็จะยังมีความเป็น soul มีความเป็น R&B รวมอยู่ด้วยในทุกๆเพลงเลยแล้วก็คิดว่า เราอาจจะสามารถนำบางเพลงมา rearrange ใหม่มาทำให้มันแตกต่างออกไปจากเดิมอะไรเงี้ยครับซึ่งทั้ง5เพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ต้นชอบหมดเลยครับ
มีคำเป็นพันที่เก็บไว้ มีความในใจไว้ให้เธอ เก็บมันมานานรอแค่เพียงวันเวลาวันที่เธอ จะรับรู้มัน ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตา ให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ แต่เธอไม่เวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลาจะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ จะเธอมีเวลาให้เมื่อไร ฉันก็จะพูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยิน คำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ โอ้ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้น ว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอแต่เราไม่เวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ ว่าฉันนั้นรักเธอ
เธอมีเวลาฟังแค่ไหนนะครับก็เป็นเพลงเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของต้นเองเลยเหตุผลที่เลือกเพลงนี้มาเพราะว่าโชคดีจังเลยที่เป็นเพลงของเราด้วยแล้วก็เป็นสไตล์ที่เราชอบด้วยซึ่งก็คือเพลง soul นะครับจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยมันจะมี groove มี beat มีจังหวะที่เป็นมีความเป็น R&B อยู่มันจะหนึบๆแล้วก็ลายกีตาร์โซโล่เนี่ยจะคือมีกลิ่นความเป็นบลูส์คือจะฟังแล้วรู้เลยเนี่ยเพลงนี้มันเป็น soul เป็น R&B อยู่แล้วก็การร้องนี่ก็ค่อนข้างที่จะ ร้องไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่
ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ
ความรู้สึกที่ได้ร้องเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนครั้งแรกใช่ไหมครับก็เรารู้สึกตื้นตันใจมากแล้วก็ภูมิใจมากที่แบบจบ AF มาแล้วเราก็ยังต้องร้องเพลงรุ่นพี่อยู่แรกๆเพราะว่าเราก็ยังไม่มีเพลงของตัวเองแต่ว่าพอเธอมีเวลาฟังแค่ไหนออกมาเนี่ยคือรู้สึกดีทุกครั้งเพราะว่าก็เป็นเพลงแรกของเรา เพลงนี้บ่งบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเองสไตล์แล้วกันในเรื่องของสไตล์ในเรื่องของสัดส่วนความเป็น soul ในเพลงนี้ซึ่งก็มีอยู่ชัดพอสมควรเลยแหละคนที่ชอบฟังเพลง R&B อยู่แล้วเนี่ยก็คือจะชอบฟังเพลงนี้แต่ว่าคนที่ อาจจะไม่คุ้นเคยแนวนี้ก็อาจจะฟังดูยากนิดนึงแต่ว่า หลายๆคนอย่างเช่นเพื่อนๆหรืออะไรก็แล้วแต่คือฟังแล้วก็ ฟังไปเขาก็เริ่มซึมเริ่มร้องได้เริ่มเข้าใจเริ่ม get กับแนวทางดนตรีพวกนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับ ความยากง่ายในเพลงนี้ความง่ายเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ meaning ในเรื่องของความหมายแล้วก็ในเรื่องของ เมโลดี้ซึ่งไม่ยากมากเป็นเมโลดี้ที่ค่อนข้างติดหูเดอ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 คือหลายๆคนฟังรอบสองรอบก็จะพอร้องท่อนฮุกได้แล้ว ความยากของมันก็คือจะอยู่ที่ groove มากกว่า คือหลาย ๆ คนที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุ้นเคยกับเพลงพวกนี้จะจับ beat จะจับ groove ยากนิดนึง เพราะว่าเวลาร้องเพลงพวกนี้คือเราจะร้องเหลื่อมๆหน่อย คือหน่วงๆร้องแบบเหลื่อมๆจังหวะ คือจะไม่ได้ตรงจังหวะเป๊ะ
แต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ
เพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนเนี่ยนะครับ ต้อง ถือว่า เราลุ้นกับมันมากพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือเป็นเพลงแรกในชีวิต แล้วก็ ระยะเวลาในการปล่อยออกมาสู่หูคนฟังเนี่ยคือเป็นช่วงที่ น้ำท่วมพอดี ซึ่ง เราเองก็ลุ้นมากจำได้เลยคือ ตื่นมาฟังวิทยุตอน6 โมงเช้าเลยคือเป็นช่วงที่น้ำท่วมทุกคนกำลังแบบว่า ย้ายข้าวของอพยพอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มีความคิดว่าใครจะมานั่งฟังวิทยุตอนนั้น แต่ว่าพอ เหตุการณ์มันเริ่มคลี่คลายลงคือสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้น แล้วก็คนก็หันมาฟังวิทยุกันอีกครั้งก็คือ เพลงต้นเนี่ยถือว่าได้รับ feedback ที่ดีมากติดชาร์ตแล้วก็คนร้องกันได้เยอะคนรู้จักเยอะมากจน ได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมประจำปีสุดซี้ดของ Seed Award ครับไม่คาดคิดเหมือนกันว่าเราจะได้เพราะว่าเป็นปีแรกที่เราเพิ่งจะจบออกมาจาก AF โดยหมาดๆเลย แล้วก็ได้รางวัลนี้ขึ้นมาก็ รู้สึกดีใจแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นที่เราจะ นำเสนอแบบเพลงหรือผลงานออกมา